กราบเรียนพณท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ท่านนายกเป็นสุภาพบุรุษ เป็นคนดี เก่งและฉลาดที่สุด ที่มีความสามารถบริหารประเทศและมีความซื่อสัตย์สุจริต ดิฉันและคนที่มีหัวใจ ได้มองเห็นผลงานทุกอย่างของท่าน แล้วก็ได้ใช้ทุกอย่างที่ท่านจัดสร้างจัดหามาให้เราทุกคน ดิฉันและเพื่อนๆให้กำลังใจท่านนายกนะคะ ท่านและคณะทำงานได้สร้างทุกอย่างให้คนไทยครบถ้วนแล้ว ตั้งแต่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองผ่านมา เก้าสิบ ปี ไม่เคยมีรัฐบาลไหนสร้างทุกๆอย่างให้คนไทยเหมือนกับที่ท่าน ได้ทำมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ตลอดระยะเวลา แปด ปี สิ่งที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าประเทศไทยจะเจริญล้ำหน้าทุกประเทศในอาเซียน และได้ยืนหนึ่งในเวทีโลก ก็ได้เห็นในรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์ ได้มีวันนี้ที่ฝรั่งและนานาชาติที่เจริญกว่าเรา เขาหัดเรียนหัดพูดภาษาไทย เพราะอยากคุยกับคนไทย และย้ายมาอยู่เมืองไทยจำนวนมาก สำหรับคนที่บอกว่าไม่มีผลงานและไม่พัฒนานั้นคือตัวเขาเองต่างหากที่ล้าหลัง นั่นเป็นเพราะหัวใจของเขามืดบอด มีแต่ปมด้อยในใจตามพื้นฐานชีวิต ที่เขาสร้างปมขึ้นมาเองเพื่อโทษคนอื่น เมื่อเขายึดถือจอมลวงโลกเป็นที่พึ่งของชีวิต จิตใจของเขาก็ไม่อาจเติมเต็มความดีงาม ที่ท่านและทีมงานสร้างให้กับเขาได้ เขาต้องได้จอมลวงโลกที่เขาชอบมานำชีวิตเท่านั้น ใจเขาถึงจะสงบ ท่านนายกและคณะทำงานได้สร้างทุกอย่างไว้เป็นสมบัติของประเทศชาติเต็มความสามารถแล้ว ดิฉันและเพื่อนๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกและทีมงานทุกท่านด้วยความซาบซึ้งใจที่สุดค่ะ ผลของการเลือกตั้งเป็นเช่นไรก็เป็นตามนั้น เพราะระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบที่ใช้การลงคะแนนเสียงเป็นหลัก คนที่ฉลาดรู้จักคิดวิเคราะห์ก็ย่อมเลือกคนดีที่ฉลาดมีคุณธรรมและซื่อสัตย์สุจริตมาเป็นผู้นำ แต่บางคนก็ยอมรับความจริงไม่ได้ เพราะชอบตรงกันข้าม เขายินดีหลอกตัวเองเพราะถูกจริตของเขา ขอขอบพระคุณสำหรับการทุ่มเท ให้สิ่งที่ดีที่สุด คุ้มครองป้องกันภัยให้กับคนไทยทุกคน ให้มีชีวิตรอดพ้นจากโรคติดต่อ มหันตภัยของมนุษยชาติ กลับมาดำเนินชีวิตเป็นปกติสุข ประเทศพ้นภัยจากภัยอันตรายทุกอย่างเท่าที่ผู้นำของประเทศจะมอบให้กับคนไทยได้ค่ะ เวลา แปด ปีแห่งความสุขและความเจริญที่ครอบคลุมทุกอย่างทั้งประเทศได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดิฉันและประชาชนที่รักท่านขออยู่ข้างท่านตลอดไปค่ะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก จงคุ้มครองท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและครอบครัว รวมถึงทีมงานทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ ดิฉันขออนุญาตเรียกท่านว่าพี่ตู่นะคะ เพราะตัวจริงท่านหนุ่มและ smart มากค่ะ และขอเป็นตัวแทนพี่น้องของเราบอกว่าทุกคนรักลุงตู่มากๆนะคะ รักตั้งแต่วันแรกที่รู้จักและรักมากตลอดไปค่ะ